ตัวอะไรคะ P ค่ะ
P G N
P อะไรนะ
P G P P N
P E N
P E N
อ่านว่า pen
เพนปากกา
ถูกต้องค่ะ
G A
ตัวอะไรคะ
อันนี้อะไร
H
A H E N A N แม่ไก่
ถูกต้อง
อันนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
P
P P แล้วก็อะไร
P P E I P I N P
ค่ะ
E N
P I N
P P I M
พิน
เป็น
เข็มหมุด
เข็มหมุด
โอเค
P P I N
อ่านว่า บินค่ะ
ปิน
บินถัง
K K I M G
อ่านว่า
เอ็นพระราชา
คิงพระราชา
R R R I M E
R I N G ค่ะ
R I N G
อ่านว่า ลิง
ลิงมา
ลิงแปลว่าอะไรคะ
ใช่สิ มาลาย
ม้าลาย
มาลาย
นะคะ มีอะไรอีกอันไหนหนูอ่านเป็นอีกคะ
อันนี้เราอ่านเป็นนะ
อันไหนคะ อ่านว่าอะไรคะลูก
ป้าอ่านให้ดูฟังหน่อย
ตัวไหนมั่ง อันนี้คือ teacher
ไอ้เจ้าเหรอ
T E A T H E R teacher คุณครู
นี่เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเนี่ย
อันนั้นคือ school โรงเรียน
เด็กๆเด็กๆ
เด็กๆมาโรงเรียนเลยค่ะ S C H O O L school โรงเรียน ตัวไหนอ่านเป็นอีกคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ
หมา
อันนี้คือตัวลา A
A S S
S S S
S
ลา
ลา
ลาโง่เหรอเขาบอก